เออ เออเดี๋ยวว่า เออ เขา เขาบ่ถอยบ่ แพ้บ่แพ้บ่สองคนแพ้บ่แพ้บ่ แห้งแห้งแห้งอ่าเรียบร้อย ลุงต้อมเฮ็ดแล้วพี่น้อง แกเชื่อใส่เลยรอบนี้ แห้งโหด เอาจริงเอาจังขนาด
เอาน้ำขึ้นรถนะ
หยิบบันนี้ค้ำแล้วพี่น้องไง
ผู้บริโภคเอิ้นทางบ้านมาครับบ่
ตะเวน ตะเวนตกดินแล้วบอกแล้วยับไปเอิ้นไปมาครับ
เขามาส่งไทย
เพื่อที่มาฮับเขาเด้ไปไป ไปนุ่งวัดเจือ โอ้ ไถ่ตั้งแต่ตอนบ่ายพี่น้องเลยตอนนี้ตะเวนค่ำปุ๊บ เวลาหกโมง
ตะเวนแยงตา
เวลาห้าหกโมงแรงนี่ ไหนว่าโตวะมันเป็นแล้ว เป็นแต่อันนั้น สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ นี่
ใช่ไหมเด้อ
ไปฮะ นะพี่น้องก็จะได้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะบัดนี้เนาะ
มาขอกับให้กลับคือเก่า
เออก็จะได้ขอลำลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อน
เอ้าบ่ขอก็ให้กลับอยู่
อ่าจำเป็นแล้วบ่กลับก็บ่ได้มันค่ำมืดตื้อๆแล้ว โอ้ คาแล้วพี่น้องคาแล้วคาแล้ว สบายดีท่านผู้ชม พบกับซ่องเขยนาดีคือเก้าพี่น้องมื้อนี้ ในตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยกำลังจะเกี่ยมไปไถนา อ่า ตอนนี้ก็เอารถไถ สองคันแล้วพี่น้องมื้อนี้ขึ้นรถไถแล้วคันนึง รถไถแก้รถไถ เพราะว่าเล็งอยากฟ้าวให้มันแล้วลุงต้อมที่ได้กลับบ้านเพิ่นว่า มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละก็เลยว่าฟ้าวไถให้มันแล้วเนาะ ก่อนที่เพิ่นสิกลับบ้านเพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ด เฮ็ดเวียกเนาะไปลงเฮือนี่แหละ อีกบ่ดนเพิ่นว่า ตอนนี้กำลังท่าลุงต้อม เตรียมตัวอยู่พี่น้องเอ้ย ก็รอติดตามรับชมได้พี่น้องเอ้ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮานำอ๋อคนละหนึ่งไลค์พี่น้องรับท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะ กินขนมเพื่อเพิ่มกำลัง แซ่บบ่ <laughs> ไปวันนี้เฮาเข้าเดินทาง
ทางวัด
ฮะ
มื้อนี้เขาคือเอามาไว้ข้างเทิงเพราะว่าเขาคือนอนอยู่ในน้ำ
จังเลย <laughs> เขาเปลี่ยนใจติบ่ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางไปนาพี่น้องฮะ
ได้เนี่ย ไอ้ก็
ฮะ
เขาขึ้นมาเขามองนี่แล้วเขาจอดนี่ไหม
เข้าได้บ่
ได้ปะ
ไปเข้าได้ละสิเบ้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
ไปเสียเอาก็ได้ เดี๋ยวรถเขาติดถอยเขาหนีเนาะ
อ่า บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องมื้อนี้ แดดแม่งๆ บ่เห็นพุ่งเว้ยบ่ได้แล้วบ่ได้นะ
ถอย
ยามันคักยามันคา
นี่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 ถอยนี่
ให้จะได้
ถอย
จะไปไม่ได้เดี๋ยวนี้
ถอยหลังไปถอยลง
อ๋อ
ถอยขึ้นบ่
เออได้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึง นี่ก็มาฮอดบ่อนเอารถลงพี่น้องเลย เอารถลงจากรถไถเนาะ ต้องได้มาจอด เป็นตะพังแบบนี้เพื่อที่จะ ชุกลงแบบง่ายๆเลย นี่ พี่น้องว่าแบบนี้ลงง่ายบ่ เออไม้กัดหน่อยนึง
ตอนแรกเขาว่าถึงยกลงแล้วเห็นคนมาหลายก็เลยตุกลง
เออนะ
เดี๋ยวว่าง
เออ
เดี๋ยวว่างวะนี่
เออเกี่ยวว่าง เออ เขา เขาบ่ถอยบ่ แพ้บ่แพ้บ่สองคนแพ้บ่แพ้บ่ แห้งแห้งแห้งอ่าเรียบร้อย บรรยากาศอยู่ที่บ้านกวนควายพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เอารถลงจาก รถไถเรียบร้อยแล้วไปให้บ่าวบุญขับไปเลยตัวนี้ อ่าพี่น้องงานนี้มีกบมาด้วย กบก็มาไถนาโอ้โห
จี้ มามามาบ่แม่นเฮียนเฮา
อบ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 
จี้มามา
ปินนามาเลยอบอบเลย
มาจี้เร็ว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 จี้จี้
คักนาคักนา ก็ถือว่าต่างเป็นหมวกอีกอย่างหนึ่งก็ได้แล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าคักอยู่
มาขึ้นรถลูกมาขึ้นรถ
สาธุกบขับรถไถ หากก็เคยเห็นกบขับรถไถ ไป เคยนาดีจะขับเอารถคันนี้ไปพี่น้อง ไป
ไปก่อนบาบูนเลยเฮา ไปก่อนเลยเฮาต้องไปเปลี่ยนล้อ บาบูนเดี๋ยวไปก่อน
เรียบร้อยอยู่นี่หวะ
เออไปเลย บาบูนเดี๋ยว ไปเลย
เอารถเบ้าบ่
แมน เรียบร้อย
ฮอดนานแล้วพี่น้องเอ้ย มองเก้าเจ้าเดิม บรรยากาศ ก็ตอนค่ำๆกบเขียดก็เริ่มฮ้องละ โอ้มีแหงมาฮอดก็ได้เซาเถียงน้อยเลย พักกินส้มกันบ่นี่
อืม
โอ้ โหมะม่วงก็เอามาแต่วานพวกพี่น้องบ่ได้เอามือเลย มะม่วงดองเพิ่น
มองมองต้องก็ว่าไถหน้าแล้วหมดแท้
อืม โอ้โหสีสันสวยงาม กับแจ่วผงน้ำตาล แซ่บ
น้ำลายไหลย้อยๆ
ๆ คันหลังกำลังมาพี่น้อง มาฮอดแล้วก่อนแม่นว่าสิได้ไถเลยเนาะ ต้องได้เปลี่ยนตีรถก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็
อากาศไม่ค่อยร้อน
กำลังเปลี่ยนตีรถอยู่ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตีเล็ก
โลก
มาวันหนึ่งหายวันหนึ่ง
เดี๋ยวร้อน ยังอีกตีนนึง บ่ย่อมตึงยึงเลยเนาะ
อืมไปใส่วันเนาะ
สุดยอดวิธีการเทคนิคพี่น้อง เพื่อให้ตีรถวิดดิน
ก็น็อตหายไปตรงนี้
ใช้สูตรง่ายๆนิดเดียว
นี่ไม่มีเนาะ
โดยใช้วิธี เอาไม้สอดลงนี้พี่น้อง
วิธีคือคิดได้วังหนึ่ง
อ่าเราก็คิดได้ แต่ว่าน็อตก็หาย
ความจำกันเสื่อม
อืมความจำก็เชื่อม
ไปหมดอะสมองเบลอ ไปได้เนี่ยก็อยากให้ถอดล้อเลยนะ
มันทอดมันมันก็บัดเอามือมันช้า
นี่แหละ
เดี๋ยวบูเฮา เอาไว้อยู่เพียจอดไว้เพียไอ้นาที่ โอ้โอ้ ย่อม เป็นยาก ป้าทุกคันเร่งแต่ง ต้องเช็ครถอย่างดี
เนี่ย
แต่ว่าก่อนที่ได้ไถก็ไม่ได้ง่ายเนาะ
อันตราย
มันทานกับมันยานดิ ตุลุตุลุโหบ่ได้แล้วไม่สิบ่ไป ได้บ่เจ้าเลี้ยวพี่ก่อนไปยังเลี้ยวไปพุ่นก่อน เจ้าไปตามพี่ น้ำบ่ เออโอเค
เอออย่าไปซานั่นรถ
ทางนั้นลุงต้อมเห็ดแล้วพี่น้อง มีปัญหาอีกแล้ว ปรับจานพี่น้อง น้องมาก็ ลงไปเล่นน้ำพี่น้อง ลุงต้อมเฮ็ดแล้วพี่น้อง แกเชื่อใส่เลยรอบนี้ แห้งโหด เอาจริงเอาจังขนาด ทางนี้เมื่อย เช้าเมื่อยพี่น้องเลย เมื่อยเปลี่ยนกัน เขยนาดีกับเสื้อจนเปียกพี่น้อง หากระไทยยาวว่างเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยเปลี่ยนลุงต้อม สองคันรถไถเอ้ย นี่ บรรยากาศอยู่กลางท้องทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย คันนั้นนี่ งานเมางานเมา ทางนี้กับลุงต้อมพี่น้องแกเสื้อใส่เลย
อยากมา
เอาน้ำขึ้นรถเนี่ย
หยิบบัดนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้บริโภคเอิ้นทางบ้านมาครับบ่
ตะเวน ตะเวนตกดินแล้วบอกแล้วสิฮับไผเอิ้นไผมาฮับ
เขามาส่งท้าย
เพื่อสิมาฮับเฮาเด้ไปไป ไปนุ่งวัดเจือ โอ้ ไถตั้งแต่ตอนบ่ายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ตะเวนค่ำปุ๊บ เวลาหกโมง
ตะเวนแยงตา
เวลาห้าหกโมงแลงนี่ ได้ว่าโตวะบ่เป็นแล้ว เป็นแต่อันนั้น สู้เด้อ อ้ายขอเป็นแรงใจให้ นี่
ใช่ไหมเด้อ
ฮะ ฮะ นะพี่น้องก็สิได้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะบัดนี้เนาะ
มาขอกับให้กลับคือเก่าละ
เออก็สิได้ขอลำลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ซ้ำนี้ก่อน
เอาบ่ขอก็ให้กลับอยู่
อ่าจำเป็นแล้วบ่กลับก็บ่ได้มันค่ำมืดตื้อๆแล้ว สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องเขยนาดีตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องในการมาไถนามื้อนี้ ก็ค่ำปุ๊บคือเก่า
ตั้ง
นี่
มันจะตั้งที่ผม
ออกเดินทางกลับบ้านแบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้ คาแล้วพี่น้องคาแล้วคาแล้ว ไปไป มาฮอดบอนเอารถขึ้นมอกรถแล้วพี่น้อง ไปไปไป ไปเลยไปเลย ไปไปไป โดดโดด ไปไป
พอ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 แล้วพอแล้ว
หมดเลย รถขึ้นรถพี่น้องเอ้ย นี่เขาเอิ้นว่ารถขึ้นรถ เรียบร้อย มืดตื้อ